สวัสดีค่ะพบกับเก๋ไก่โตออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง
สวัสดีครับ
วันนี้เก๋ไก่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
เจมส์ครับ
คุณเจมส์เนาะพี่เจมส์วันนี้มาซื้อรถรุ่นอะไร
ตัวHonda Accord
Honda Accord ของเรานั่นเองนะคะอยากให้พี่ช่วยรีวิวหน่อยว่าที่โตออโต้คาร์เป็นยังไงบ้างและรถสภาพเป็นยังไงบ้าง
ครับ
การบริการเป็นยังไงบ้าง
รถสภาพสวยครับ ก็เซลล์ก็บริการดีครับแล้วก็พนักงานก็บริการดีทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้อนุมัติภายในวันเลยพี่รับรถกลับบ้านเลย
ใช่ครับ ครับ
ไวมากๆใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ
ไวมากครับ
คุณลูกค้า
ใช่ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยให้พี่ทำแบบประเมินหน่อยว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูนับ 1 2 3 ก่อน ถ้าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจให้ชูนิ้วขึ้นมาแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอดนะคะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพี่เจมส์จะให้โตออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มนับกันค่ะ นับ 1 ค่ะ นับ
โตออโต้คาร์สุดยอดครับ
2 ให้ก่อนเลย โอเค ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณพี่ออกรถคันนี้ไปก็เฮงๆปังๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ